เอา
ครับสวัสดีครับวันนี้ผม ในนามบริษัท FREEDOMLIFEPLUS นะครับมาได้มาทำแปลงสาธิตในสวนทุเรียนของคุณลุง
เทิด
ของลุงเชิญกับของลุงเชิญที่หมู่ไหนครับ
หมดทำพระรัก
หมู่3
พระรักพระรัก
ปารักนะครับที่อำเภอพะโต๊ะนะครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้เนี่ย เราได้นำจุลินทรีย์เนี่ยเป็นชีวภาพนะครับมาแก้ไขในเรื่องของ โรคท็อปในทุเรียนนะครับ แล้วก็ได้มาทดลองไว้2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับในส่วนของการป้องกันและก็บำรุงในส่วนของตอนโดยลักษณะการทำเราจะ ขุดฟังนะครับตัดหลักป้อยหลอบโคนแล้วก็ว่านปุ๋ยประมาณ3 กิโลว่านตัวเม็ดนะครับมันว่านท่านเริ่มตัวเม็ดเนี่ยก็เราเนี่ยประมาณ3 กิโลแล้วก็ละลายจุลินทรีย์เนี่ยราดรดเพื่อป้องกันโรคเชื้อราต่างๆนะครับ ตอนนี้2 อาทิตย์วันนี้เรากลับมาติดตามผล มาสังเกตดูใบนะครับมันครั้งแรกที่มาเนี่ยใบจะ ออกโซนเรื่องแล้วนะครับ2 อาทิตย์มาติดตามผมเนี่ยตอนนี้ใบ เขียวนะครับถือว่า ตอนเรียนทุเรียนตอนนี้เนี่ยได้ฟื้นความสมบูรณ์ขึ้นมา บางแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากตัดหลูไปแล้วเนี่ยเราจะมีการปักฟืนอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาติดตามเป็นระยะระยะนะครับ ตรงนี้ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
เราก็ไม่ได้
ครับผม